ก็นะครับกล่าวคำว่าสวัสดีนะครับ ตอนนี้นะครับเรามาอยู่กันที่ วัดหนองกลับนะฮะ อำเภอหนองบัวนะครับ นี่วัดนี้คือ1ใน37วัดนะครับ ที่หลวงปู่เดิมได้มาสร้างเขาไว้นะครับ ผมตอนนี้ โอ้เข้มขลังศักดิ์สิทธิ์ครับ มีหลวงปู่เดิมนะครับ แล้วก็หลวงพ่ออ๋อยนะครับ นี่ โอ้เป็นวิหารของหลวงพ่อนะครับ นี่นะครับหากใครเปิดดูคลิปนี้นะครับ ขอให้ บารมีหลวงปู่เดิมนะครับ คุ้มครองนะครับ อย่าเจ็บอย่าจนนะครับ นี่บารมีหลวงพ่อเดิมหลวงพ่ออ๋อยครับ นี่หลวงพ่ออ๋อยนี่ท่านก็เก่งนะครับ เนี่ยเป็นมีตำราหลวงปู่เดิมไว้เยอะนะครับ สมัยก่อนนะครับ ที่หลวงพ่อมาสร้างวัด หนองกลับนะครับ ก็อีกหนึ่งวัดนะครับ ที่หลวงปู่เดิมท่านมาสร้างเขาไว้นะฮะ นี่ครับโอ้สาธุสาธุครับ นะครับ บารมีหลวงปู่ไม่เจ็บไม่จนนะครับ สาธุสาธุครับนี่ โอ้สาธุหลวงปู่รักษาครับ